นะลักษณะของ พุทธศาสนา นะอย่างหนึ่งก็คือ เป็นพรหมจรรย์นะ เป็นข้อประพฤติที่ประเสริฐ นะที่จะทำให้ พ้นจากความทุกข์ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อในพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเลยก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องเชื่อในเรื่องของชาตินี้ชาติหน้า ชาติที่แล้วอะไรเลยก็ได้ นะ พอเข้าจริงแล้วนี่ ถ้าเอาตามหลักของ อิทัปปัจจยตาหรือกระบวนการทำงานทางธรรมชาตินะปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ นะ หลักปรมัตถสัจจะเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงชาตินี้ชาติหน้าด้วยซ้ำไป นะแต่กล่าวถึงเรื่องของกฎธรรมชาติก็คือมันเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนั้นก็อิงอาศัยกันและกันอยู่ตลอดเวลา นะพูดง่ายๆคือมันมี นะ การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นะไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร นะเพราะตามหลักของความจริงแท้เนี่ย จึงไม่มีเรื่องเกี่ยวกับชาตินี้ชาติหน้านะชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ช่างอันนั้นเป็นเรื่องที่ นะเป็นสมมติสัจจะทั้งหมดนะ นะ เพราะหลักปฏิบัติของพุทธศาสนาจึงใช้ได้กับ ทุกคนที่มีความทุกข์นะ นะ มันจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามยิว ฮินดูอะไรมาจากไหนก็ช่าง สามารถที่จะนำหลักการเหล่านี้ไปฝึกได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนศาสนา นะหรือไม่ต้องมาโต้แย้งกันว่าศาสนาไหนดีกว่ากัน นะ นะเพราะว่าแต่ละคนก็เกิดมาใน สังคมสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน นะ มีชาวคริสต์หลายคน นะชาวมุสลิมหลายคน ที่ หันมาสนใจ ในการฝึกจิต นะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนศาสนานะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่า นะเมื่อเขากลับไป ที่บ้านก็ต้องไปอยู่ในสังคมวัฒนธรรม แบบนั้นการเปลี่ยนศาสนาจะเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับการใช้ชีวิตนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ ทำความเข้าใจชัดเจนพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราแสวงหาลาภสักการะชื่อเสียง นะไม่ได้ต้องการ บริวารนะแต่ต้องการให้คนพ้นจากความทุกข์นะ เพราะการที่คนจะพ้นจากความทุกข์ได้ นะก็ต้อง นะ อาศัยการฝึกฝนตนเอง ให้มันเป็นเรื่องเดียวกับธรรมชาติไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติอย่างที่บอกแล้ว นะ มันเรื่องของการเป็นอะไรนั้นเป็นเรื่องของสมมติสัจจะทั้งหมด นะ เป็นคนเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเงี้ยนะ เป็นศาสนาโน้นศาสนานี้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของสมมติสัจจะ ส่วนตัวปรมัตถสัจจะจริงๆคือทุกสรรพสิ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติทั้งหมด นะ แม้ทางกายใจนี้เองก็เป็นธรรมชาติซึ่งมันทำงานอยู่ตาม กระบวนการทำงานทางธรรมชาตินะเป็นตกอยู่ใต้กฎของธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้ ลองไปทำความเข้าใจให้มันชัดขึ้น มันจะไม่ทำให้เราติดอยู่ในกรอบแคบๆนะทีนี้ย้อนกลับมาดูเรื่องการภาวนา นะ ในขณะที่เราภาวนาอยู่เนี่ยนะ มันขัดแย้งอะไรกับธรรมชาติไหมนะแค่นั้นเอง อย่างเช่นธรรมชาติของกุศลธรรมชาติในฝ่ายของกุศลธรรมชาติในฝ่ายของอกุศลหรือธรรมชาติที่เป็นกุศลธรรมชาติที่ เป็นอกุศลเนี่ยเขาทำงานอยู่โดยมี นะเหตุปัจจัย ทำให้เกิดให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง นะ สิ่งหนึ่งที่ นะผู้ฝึกตัวเองนะ นะจะทำได้คือการเฝ้าสังเกตดู ธรรมชาติที่กำลังทำงานอยู่นั้นโดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยววุ่นวายอะไรกับมันไม่ไปทำอะไรกับมัน ไม่ไปทำอะไรให้มัน นะสำนวนของครูบาอาจารย์ท่านมักจะใช้คำว่าทำโดยไม่ทำ นะไอ้คำว่าทำโดยไม่ทำคืออะไรก็คือ นะแม้จะมีการทำ ในรูปลักษณะของการภาวนาอย่างเช่นเดินจงกรมนั่งสมาธิ แต่ภายในจิตเนี่ยต้องไม่ไปทำอะไรให้มัน นะปล่อยให้ กายและใจเขาทำงานตามธรรมชาติของเขาไป เขาปวดเขาเมื่อยอะไรเงี้ยนะให้พอสังเกตดูอาการนั้น ขณะเดินขณะนั่งขณะยืนขณะนอน นะ ขณะที่ทำอะไรอยู่ก็ตามนะ หรือแม้กระทั่ง นะอาการของจิตที่มันปรากฏขึ้นมาในขณะนั้นมันหงุดหงิดมันเบื่อมันง่วงมันซึมมันฟุ้งซ่าน นะ มันเป็นอะไรอยู่ก็ช่างก็ให้แค่เฝ้าสังเกตดู อาการนั้นอย่าไปห้ามไม่ให้มันเป็นอะไรขึ้นมาเช่นให้มันหยุดฟุ้งซ่าน นะ ให้มันไม่หงุดหงิด นะพยายามบังคับให้มันมีความสุขอะไรเงี้ยอย่าไปทำโดยเด็ดขาดเพราะนั่น แปลว่ามันไปขัดแย้งกับการทำงานของธรรมชาติแล้ว นะหน้าที่ของเราคือเฝ้าสังเกตดูเฝ้าสังเกตดู นะจนกระทั่งมันเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นมาว่าอันนี้คือธรรมชาติ นะ มันไม่สามารถที่จะไปทำให้มันเป็นอะไรขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะถ้าเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็กลายเป็นว่า นะมันไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องไปวุ่นวายกับมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ไม่มากไปกว่านั้นไม่น้อยไปกว่านั้น นะถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ นะ แทบจะเรียกว่าไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลยก็ได้ นะเพราะว่า ธรรมชาติมันปฏิบัติของมันอยู่แล้วนะธรรมชาติเขาทำงานของเขาอยู่แล้วนะ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะฟังดูเข้าใจยากหน่อยนะ นะเพราะในภาวะพุทธะที่เกิดขึ้นก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยบอกแล้วนะว่า อย่าไปยึดถือผู้เจ้าในลักษณะที่เป็นตัวตนบุคคลนะ นะเพราะว่าถ้ายึดถือผู้เจ้าในลักษณะที่เป็นตัวตนบุคคลก็ ผู้เจ้าปรินิพพานไปนานแล้วนะ นะ ผู้เจ้าเป็นชาวชมพูทวีปนะตอนนั้นยังไม่มีอินเดียด้วยซ้ำไป นะเป็นชาวชมพูทวีป เป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งของมนุษย์นะ นะเป็นอริยกะนะในที่เขาเรียกกันนะ นะ แล้วก็ค้นพบกระบวนการทำงานของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เกิดภาวะของ ความรู้ตื่นขึ้นมาภายในจนกระทั่ง นะพ้นจากความทุกข์ไอ้ที่พ้นจากความทุกข์ก็คือมันพ้นจากความยึดถือพ้นจากอุปาทาน นะที่เขาไปยึดถือครอบครองว่าไอ้สิ่งที่ปรากฏอยู่นี้เป็นเราเป็นเขาอย่างนี้เป็นต้น นะทีนี้ถ้ามันเข้าใจอย่างนี้ก็ไม่มีเรื่องต้องอะไรต้องวุ่นวายเลย นั้นภาวะพุทธะอย่างเงี้ยมีได้มีอยู่ในใจของทุกคน นะ พุทธเจ้าจึงไม่เคยปรินิพพานไปไหนเลย นะปรากฏอยู่ในใจของเราทุกคน เพียงแต่ว่าค้นให้พบแค่นั้นเอง นะไอ้การค้นเนี่ยคือไม่ใช่ไปยุ่งอะไรกับมันนะ นะเพียงแต่แค่เฝ้าสังเกต ดูร่องรอยนะของธรรมชาติที่กำลังที่เขากำลังทำงานอยู่แค่นั้นเองอันนี้คือหน้าที่ ของเราผู้ปฏิบัตินะ เราจึงเห็นได้ว่านะคนที่เข้าใจเรื่องของพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชาวพุทธก็ได้ นะหลายคนที่เป็น นับถือศาสนาอื่นหรือไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยก็ได้กลับเข้าใจเรื่องของกฎธรรมชาติเหล่านี้มากกว่าชาวพุทธ นะตามทะเบียนบ้านทั้งหลายด้วยซ้ำไป นะเพราะส่วนมากก็มักจะแค่ ติดอยู่ในพิธีกรรมแค่นั้นจะต้องกราบพระจะต้องสวดมนต์จะต้องจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยอะไรเงี้ยนะ นะว่าไอ้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยต้องมาทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น นะที่ทำอยู่นี้ไม่มีเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องว่าให้เรามีโอกาสได้มานั่งดูตัวเองบ้าง นะ ในขณะที่สวดมนต์ก็ไม่ได้แปลว่า สวดเพื่อให้มันเกิดความขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรขึ้นมาใดๆทั้งสิ้นในขณะสวดก็ให้รับรู้อาการเคลื่อนไหวของร่างกาย อาการตั้งตรงอยู่ของร่างกาย อะไรเงี้ยให้รู้อาการของธรรมชาติที่กำลังปรากฏอยู่แค่นั้นเอง นะสวดผิดสวดถูกไม่ใช่ประเด็น นะไม่เป็นปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ นะในขณะที่องค์นี้นำสวดแล้วก็ สวดมั่วไปหมดทำนองก็ยังไม่ได้ อ่านก็ผิดผิดถูกถูก นะผู้ฟังควรทำยังไงก็รับรู้อาการของจิตตัวเองว่าหงุดหงิดรำคาญไหม นะ อาการหงุดหงิดรำคาญก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่กำลังปรากฏตัวอยู่ให้เราได้สังเกตเห็น นะองค์นี้เสียงสูงเกินไปคนนำเสียงต่ำเกินไปนะ นะ ใจเราเป็นยังไง นะเพราะว่าความสูงความต่ำแต่ละคนก็ไม่เท่ากันทุกคนต่างมีความพอดีของตัวเองใช่ไหมล่ะ นะแล้วใจเราเป็นยังไงแค่นั้นเองให้ไปสังเกตดูอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าไปสังเกตเห็นได้เนี่ยไม่มีเรื่องอะไรต้องขัดแย้งเลย มารวมถึงภายนอกด้วยนะ การดำเนินชีวิตภายนอกของเราเนี่ยนะจะทำหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ แน่นอนว่ามันมีอารมณ์มากระทบอยู่ตลอดทั้งวันถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง และก่อให้เกิดอาการชอบบ้างชังมั่งอาการถูกใจไม่ถูกใจชอบชังยินดียินร้ายที่เกิดขึ้น ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของธรรมชาติแค่นั้นเอง นะหน้าที่ของเราทำอะไรสังเกตดู นะมันเกิดยังไงมันดับยังไงแค่นั้นเอง อะไรคือเหตุปัจจัยของมัน นะสาวจากเหตุไปหาผลสาวจากผลมาหาเหตุ นะ คือเราทำได้แค่นั้นนะแค่เฝ้าสังเกตดู ทำอะไรยิ่งไปกว่านี้ไม่ได้ไม่อยากจะทำใจจะขาดอย่างเช่นอยากจะให้มันหายปวดอยากจะให้มันหายฟุ้งอยากจะให้มันสงบ นะเราสังเกตดูเถอะนะพอเราฝึกไปฝึกไปแล้วจะเข้าใจคำว่า มันทำอะไรไม่ได้เลย นะเพราะการกระทำอาจจะเป็นเพียงแค่กิริยาการภายนอกแต่ภายในต้องไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ยิ่งทำยิ่งผิดเพี้ยนไปใหญ่ ยิ่งทำยิ่งขัดแย้ง นะยิ่งทำยิ่งวุ่นวายสับสนไปหมดเลยทีนี้ นะ ถ้าเราหมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆแบบนี้ก็จะทำให้เราไม่หลง นะเข้าไปวุ่นวายอะไรไปดัดแปลงแต่งเติมแก้ไขไปกะเกณฑ์ ธรรมชาติให้มันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ตามใจเราอย่างนี้นะ นะ พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแม้กระทั่งพิธีกรรมทั้งหลายมันก็จะไม่ติดอยู่ นะ แต่ไม่ขัดแย้งนะเขากราบก็กราบกับเขา นะเขาทำพิธีกรรมเขาสวดเขาถวายสังฆทานเขา บูชาเข้าพระพุทธอะไรก็ช่างเถอะนะ นะตามวัฒนธรรมนะตามความเชื่อของสังคมนั้นๆก็ทำตามเขาแต่ว่าไม่ขัดแย้งไปกับเขา นะบางเรื่องบางอย่างที่ นะมันเปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้วนะในยุคปัจจุบันเนี้ยนะ นะโดยเฉพาะในสายเถรวาทเรานี่เราติดอยู่ในกรอบของ นะความเชื่อแต่โบราณว่าเราจะทำตามคำสอนดั้งเดิม ธรรมวินัยดั้งเดิมของพระเจ้าซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะนี่คือการรักษา นะไว้ซึ่งแบบแผนดั้งเดิมที่เคยมีมาแต่โบราณ ให้เรารู้ได้ว่าคือให้เราแกะร่องรอยได้ว่าสมัยโบราณเนี่ยเขาทำกันมาอย่างไง นะแต่ว่าถ้าติดเกินไปแบกเกินไปก็กลายเป็นความทุกข์เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไปมากมายมหาศาล เดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ถ้าเรารู้สึกงี้นะ เอาละทำตามรูปแบบดั้งเดิมก็ได้แต่ถ้ามันมีเหตุขัดข้องไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ ไม่ทำก็ได้ นะ เพราะมันรู้ดีว่า ในเรื่องของภายนอกนั้นมันเป็นเรื่องของสมมุติบัญญัติสมมุติสัจจะ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นสมมุติสัจจะ ศีลห้าศีลแปดเป็นสมมุติสัจจะ แต่ศีลภายในก็คือ การที่มีสติสัมปชัญญะคอยคุ้มครอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้เป็นปรมัตถสัจจะนะ การที่มีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันตัวเองนะกายใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือศีลของแท้ ไม่ใช่ศีลภายนอก นะ ถ้าไม่ทำทุกข์ไหม ถ้าไม่ทำตามพิธีกรรมเหล่านั้นทุกข์ไหมถ้าทำแล้วยึดถือหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ นะให้ไปสังเกตดูพวกนี้ แน่นอนว่าพิธีกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเหมือนเปลือกที่หุ้มแก่นอยู่เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าไม่มีพิธีกรรมเหล่านี้การที่เราจะไปยึดโยง หมู่คณะให้มารวมตัวกันเกิดความสามัคคีกันมีความเชื่ออย่างเดียวกัน นะทำอะไรร่วมมือกันเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะ นะ เพราะถ้ายึดถือเอาถ้าจะ เอาแต่ปรมัตถสัจจะอย่างเดียวก็ต้องไปอยู่คนเดียวในโลกแค่นั้นเองเพราะไม่มีใคร ไม่มีผู้ชายไม่มีผู้หญิงไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นะมีแค่ธรรมชาติล้วนๆเนี่ย นะ มันก็ก่อให้เกิดสังคมไม่ได้ นะก็ต้องอาศัยตัวสมมติสัจจะ นะสิ่งที่เราสมมุติกันขึ้นมานี่แหละ นี่คือครอบครัวนี่คือเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ นะอันนี้เป็นตัวที่จะทำให้ สังคมมนุษย์เนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้ นะเพราะอะไรเพราะไม่ได้แปลว่าทุกคนมันจะเข้าถึงปรมัตถสัจจะทั้งหมด นะ ส่วนมากก็ติดตายอยู่แค่สมมติสัจจะนะ ก็คือติดอยู่ในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมความเชื่ออะไรต่างๆแล้วแต่ว่าเราเกิดมาท่ามกลางสังคมแบบไหน แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเขาเชื่อแบบไหน ก็ว่าตามเข้าไปเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามแต่ไม่ไปวุ่นวายขัดแย้งกับเขาแค่นั้นเอง นะ จะบอกว่าพวกนี้ นะไม่มีปัญญารู้หรือไงว่ามันมีแค่รูปกับนามที่กำลังทำงานไปตามกฎธรรมชาติอยู่เงี้ย ถ้าขืนไปคิดอย่างนั้นก็แปลว่าไปบ้าอยู่คนเดียวนะ แม้ แม้จะบอกว่านี่คือพระอรหันต์นะก็จะเป็นคนผีบ้าในสายตาของปุถุชนคนทั่วไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นพระเจ้าเองนะนะทรงเข้าใจ เรื่องของปรมัตถสัจจะแต่ไม่ขัดแย้งกับโลกเลย นะ สังคมก็เชื่อยังไงก็ทำตามนั้น นะแต่ว่า มีหลักของตัวเองไม่ใช่ไหลไปตามกระแสสังคมจนกระทั่งหาจุดยืนไม่ได้แค่นั้นเอง นะเพราะในฐานะที่พวกเราเป็นชาวพุทธนะที่ในความหมายของคำว่า นะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเนี่ยนะ เป็นคนที่ตื่นรู้ขึ้นมาภายในเนี่ยนะ นะเมื่อเราฝึกปฏิบัติภาวนาไปแล้วเนี่ยขอให้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้มันลึกซึ้ง นะ อย่าติดอยู่แค่เปลือก เข้าไปให้ถึงแก่น อย่างกรณีของพระอย่างเงี้ยเรามีโกนหัวห่มผ้าเหลือง นะคนก็มองว่าเป็นพระยกมือไหว้ให้ความเคารพ ให้ความเชื่อถือ อุปถัมภ์บำรุงมันอย่างดี ก็ลองจับพระไปวางไว้ใน บ้านเมืองที่เขาไม่ได้นับถือพุทธสิ แล้วก็จะรู้เลยว่าไม่มีความหมายอะไรเลย นะ เขาจะเห็นว่าเราเป็นคนบ้าคนหนึ่งที่แต่งตัวแปลกๆแค่นั้นเอง นะพูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่อง นะสอนอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะ นะหรือเอา ชาวพุทธสักคนหนึ่งนะ นะที่มีความเชื่อมั่นคง ในพุทธศาสนาเนี่ยไปไว้ในกลุ่มของคนที่เขาไม่ได้เชื่อแบบเรานะ เขาเชื่อเรื่องพระเจ้าเทพเจ้าผู้สร้างอะไรเงี้ยนะหรือบางสังคมก็อาจจะเชื่อเรื่องผี ที่จะมาดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะฮะ นะแล้วเราก็ลองไปแสดงทัศนะของเราเขาก็จะมองว่าเรานี่คือคนป่าเถื่อนคนหนึ่งคนบ้าคนหนึ่งแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นไอ้เปลือกภายนอกกับพี่ภายนอกเนี่ย นะเอาไว้รักษาแก่น แต่ไม่ใช่เป้าหมาย นะแก่นจริงๆก็คือจะดับทุกข์ในใจของตัวเองได้อย่างไร นะอันนี้คือเป้าหมาย นะเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะข้างนอกนะ จะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายจะเป็นเจ้านายจะเป็นลูกน้องจะเป็นพระเป็นฆราวาสอะไรก็ช่าง นะก็เป็นไปตามสมมติของสังคมแต่ว่าข้างในต้องเข้าใจให้ได้ นะจะเข้าใจได้ก็แปลว่าต้องฝึกฝนตัวเองต้องหมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆต้องศึกษาเรียนรู้จากกายจากใจตัวเองอยู่บ่อยๆจนกระทั่งมันแจ่มแจ้งขึ้นมา นะมันเป็นสัจฉิกรณะเนี่ยนะ นะมันแจ่มแจ้งขึ้นมา มันอ๋อขึ้นมาข้างในใจของเราเนี่ยถ้ามันอ๋อขึ้นมาได้เมื่อไหร่เนี่ย นะ มันจะเข้าใจคนข้างนอก ที่เขายังหลงยังยึดยังแบกอยู่อย่างเงี้ยนะ นะเข้าใจว่ายังไงเข้าใจว่าเราก็เคยเป็นอย่างนั้นตราบใดที่ยังละอุปทานไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่เข้าใจกฎของธรรมชาติเหล่านี้ นะก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะเราก็เคยหลงมาอย่างนั้นเคยทุกข์มาอย่างนั้นนะทุกข์ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งหลายนะ ทุกข์จากความคาดหวังของตัวเองมั่งทุกข์จากความคาดหวังของคนรอบข้างมั่งอะไรเงี้ย นะ นะก็จะเห็นได้เลยว่าอ๋อนี่เป็นเรื่องไม่เป็นสาระอะไรเป็นเพียงเปลือกกับพีแค่นั้นเอง พอต่อให้เราเป็นอะไรตามที่พ่อแม่อยากให้เป็นสังคมอยากให้เราเป็น นะก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ หรือต่อให้เราเป็นอะไรอย่างที่เราอยากเป็นพอถึงวันหนึ่งก็จะรู้สึกว่าไอ้ที่เป็นอยู่นี่ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรนักหนา แล้วมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้การไม่เป็นอะไรนั่นแหละดีที่สุด นะแต่นี้ไอ้การไม่เป็นอะไรก็ไม่ใช่เป็นนั่งคิดเอา นะมันต้องรับรู้ถึงความเป็นจริงของมันจริงๆว่าแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเป็นอะไรจริงๆนะเป็นเพียงสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติล้วนๆอยู่ นะ ธรรมะเช้านี้อาจจะฟังดูแสนเข็ญหน่อยนะ นะแต่ลองค่อยๆ ไปกลับไปฟังใหม่อยากจะบอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ นะทบทวน นะทำความเข้าใจ นะทำความเข้าใจไม่ใช่กับเรื่องที่อาตมาพูดนะเพราะว่าพุทธศาสนาเองก็ไม่ได้สอนให้เราเชื่อนะ นะอย่าเพิ่งเชื่อนะ แต่สอนให้เราไปพิสูจน์ทราบให้ได้ด้วยตัวเอง นะ นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อนะ แล้วก็ลงมือพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองด้วยการหมั่นสังเกตดูการทำงานของกายของใจ ของรูปของนามที่มัน นะกำลังทำงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะทำงานอยู่ตามธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะ ถ้าไปเห็นหรือไปเข้าใจมันได้ขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะนะ ไม่ติดอยู่ในอะไรทั้งนั้นนะ นะไม่ติดกับไปว่าไม่ยึดไม่แบกนะ นะ ไม่ไม่ไม่ไปวุ่นวายกับธรรมชาตินะปล่อยให้ทำธรรมชาติเขาทำงานไปก็แค่นั้นเอง นะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์วัดเช้ากัน